โลกในอุดมคตินี่ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นในโลกนี้นะจ๊ะ เคยเกิดขึ้นมานับครั้งไม่ถ้วนแต่ว่าแต่ละครั้งห่างกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านระลึกชาติไป เห็นเรื่องนี้เป็นปกติอย่างนั้น คือในยุคใด ที่ มนุษย์มีศีลห้าเป็นปกติ มีการมาเกิดขึ้นของพระเจ้าจักรพรรดิ ผู้ที่สั่งสมบุญมาดี ปกครองโลก และกับพระองค์ก็ทรงสอนให้มนุษย์ทุกคนในโลกทุกคนนะ ทุกคนในโลก มีศีลห้า เว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ในการพูดปดเว้นจากการดื่ม น้ำเมาสิ่งมึนเมา นี่นะจ๊ะ โลกในยุคนั้นนี่ ฝนจะตกต้องตามฤดูกาลผลไม้รากไม้ก็จะมีรสโอชา มนุษย์จะมี โรคภัยไข้เจ็บน้อยอายุขัยจะยืนยาว จะมีความรักสามัคคีกันจะอยู่เย็นเป็นสุขกันมากเลย แปลว่าเรื่องศีลธรรมนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วแหละ เพราะว่าถ้าศีลธรรมเนี่ย ถ้ามาเกิดขึ้นที่ใจ ก็จะขยายมาที่กาย แล้วก็ออกมาที่สิ่งแวดล้อมไปในบรรยากาศ จะเกิดภาวะโลกเย็น เนี่ย พระเจ้าจักรพรรดิเกิดขึ้นมาเนี่ยนับพระองค์ไม่ถ้วน ซ้ำซ้ำซ้ำที่ปกครองโลก โลกไม่เคยถูกปกครอง โดยการลบราฆ่าฟันกันเลย ถ้าตราบใดยังลบราฆ่าฟันกันอยู่นี่นะ โลกในอุดมคติจะไม่มีวันเกิดขึ้น สิ่งดีๆจะไม่มีวันเกิดขึ้นในโลกใบนี้ เพราะว่า ผู้ชนะย่อมก่อเวร ผู้แพ้ก็ย่อมจองเวรแต่ก็มีการล้างแค้นผูกแค้นล้างแค้นผูกแค้นล้างแค้น นี่เฉพาะที่ตาเราเห็นนี่นะจ๊ะ ที่ตาเราไม่เห็นอีกแหละตายแล้วไปอบายแล้วก็วนเวียนขึ้นมา ฆ่ากันอยู่อย่างนั้นแหละ นี่ไง ความทุกข์ก็จะระบาด ไม่ว่าจะฆ่ากันด้วยเหตุอันใดก็ตาม เพราะฉะนั้นโลกในอุดมคติเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนจะเกิดขึ้นอีกสักครั้งในยุคที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย ไม่ได้เชียวเหรอ ก็ในเมื่อ
นกน้อยสีน้ำเงินบินข้ามดินได้ ทำไมเราจะมืดกลับมาไม่ได้
ถูกต้องจ้า
ล่ะ
Somewhere over the rainbow, way up There's a land that I've heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, skies are blue, and the dreams that you dare to dream really do come true. Someday I wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me. Where troubles melt like lemon drops away above the chimney tops, that's where you'll find me. Somewhere over the rainbow, bluebirds fly. Birds fly over the rainbow. Why then, oh why can't I? If happy little bluebirds fly beyond the rainbow, why, oh why can't I?
เด็กทุกชาตินี่นะ น่ารักหมดเลย ไม่ว่าผิวจะสีอะไรก็ตาม ทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์นี่นะ น่ารักทั้งนั้นเลยเนี่ย ครูไม่ใหญ่ว่าผู้ใหญ่ในวันนี้ก็เคยเป็นเด็กมาก่อน เคยน่ารักมาก่อนนะ เคยน่ารักอย่างเนี้ย อะไรทำไมล่ะเมื่อกาลเวลาผ่านไปเราน่าจะน่ารักมากขึ้น ไม่ได้หมายถึงความแก่ชรา หรือความหดเหี่ยวหย่อนยานลงมา จิตใจเนี่ย ไอ้ความ innocent มันหายไปไหนแหละ ทั้งที่มันเคยมีอยู่ในตัวของเรา แล้วให้มันระเหยหายไปไหนล่ะ เราสามารถเอากลับเข้ามาใหม่ได้นะ เพราะความ innocent มันอยู่ในตัวของเรา แต่มันถูกบดบังด้วยอะไรก็ไม่ทราบนะ ในความทะยานอยากที่ไม่ได้ประกอบไปด้วยปัญญาความเข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ก็พาใจเราเตลิดเปิดเปิงฟุ้งซ่านไปเรื่อยเปื่อย เพราะฉะนั้นโลกในอุดมคตินี้สามารถเกิดขึ้นได้ จากโครงการนี้แหละ โครงการเด็กดีวีสตาร์นี่แหละ ถ้า ผู้ปกครองทุกท่าน คุณครูทุกท่าน ชุมชนทุกท่าน เด็กๆทุกคน ได้เข้ามาสู่โครงการนี้ วีสตาร์นี่นะจ๊ะ เราร่วมมือกันอย่างเต็มที่เลย แล้วก็หันกลับเข้าไปสู่ภายในเพราะศีลธรรมมีอยู่แล้วในตัว เราศึกษาให้ดีทีเดียว ศีลมีอะไรบ้าง เนี่ยจ๊ะ เราทำแล้วเราได้อะไรไม่ทำแล้วเราจะเสียอะไรเกิดโทษอย่างไร นี่ไงแล้วก็ลงมือปฏิบัติคือศึกษาและก็ฝึกฝน จนมีประสบการณ์ภายใน นี่ไง โลกในอุดมคติก็สามารถเกิดขึ้นในยุคของเราได้โดยผ่านโครงการวีซ่า ด้วยวิธีง่ายๆที่ใครๆนึกไม่ถึงเลยนี่นะ มันสามารถเกิดขึ้นได้ในยุคของเรานี่แหละ เราจะเกิดมาฟรีแล้วก็ตายไปฟรีทำไมล่ะ เราทำไมไม่เอาช่วงที่เรายังพอแข็งแรงมีเรี่ยวมีแรงนี่นะความทรงจำเรายังดีอะไรทุกอย่างเรายังดีลงมือทำซะตรงเนี้ย เด็กก็มีอยู่แล้วครูก็มีอยู่ผู้ปกครองก็มีชุมชนก็มีสถานที่ก็มีความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มี แค่เราลงมือปฏิบัติ ก็แค่นั้นเองเนี่ย มาจอยกันเนี่ยและผลบุญก็จะเป็นของทุกท่านผลงานก็เป็นของทุกคนภาวะโลกเย็นก็จะเกิดขึ้นนี่นะจ๊ะ นี่เพราะนั้นเรามาเลยมาร่วมโปรเจกต์นี้กันนะจ๊ะ